สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ครับผมน้อยนัทวัฒน์ครับผมจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับผม พบกันเช่นเคยครับกับการรีวิว ชุดแต่งรถยนต์ Ford ครับวันนี้มาในสไตล์ F150 พร้อม wide body ใหญ่ๆนะครับผมยกสูง 2 นิ้วครับ รวมไปถึงการเสริมหล่อด้วยแม็กยางสไตล์ออฟโรดนะครับผมขอบ 20 นั่นเองครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับผมก่อนอื่นครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นขายดีที่สุดของ Ford นะครับผมเป็น XLT ครับ และตัวยอดฮิตก็คือเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองครับ ราคา 92,000 บาทครับผม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.2 ครับ แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าครับผม แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรครับ ต้องบอกเลยว่าแต่งออกมาในสไตล์ของ สีดำดุดุโหดๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้นี่เองครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยครับผมที่เป็นไฮไลท์เนาะ เป็นชุด F150 ครับ มาพร้อมกับสีดำด้านดุๆแบบนี้เลยครับผม พร้อมไฟ LED แบบเต็มช่องสีขาวแบบนี้นะครับผม 3 จุดครับ ตัดด้วยสี ฟอนต์ FORD เป็นสีดำเงานั่นเองครับผม ด้านล่างครับ เป็นสีดำด้านเหมือนกันครับผมพร้อมตัวกันแฮงนะครับผมที่ติดมาให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับผมเป็นสีบรอนซ์หรือว่าเป็นสีดำนั่นเองนะครับผม ไปต่อกันที่ไฟหน้าครับ รุ่นนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผมออกแบบและตกแต่งมาในสไตล์ของไฟของ Mustang นั่นเองครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับผมด้านล่างครับ พร้อมกับตัวครอบสี่เหลี่ยมนะครับผมที่เป็นดวงไฟ LED นั่นเองครับผม แล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mustang นั่นคือเป็นครีบฉลาม 3 จุดนั่นเองครับผม ตกแต่งออกมาพร้อมกับ เข้าชุดกับตัวไฟ LED ของชุด F150 นะครับผมซึ่งเป็นไฟตัว C ตรงนี้เนาะแล้วก็ติดตั้งเป็นไฟ ตัดหมอกตรงนี้มาให้ด้วยครบชุดของตัว F150 กันเลยครับผม และที่เป็นไฮไลท์ของเรานั่นก็คือตัวโป่งข้างนั่นเองคือการ wide body นะครับผมตัว wide body นะครับคือเราจะทำการตีโป่งออกมานะครับผมจาก body เดิมนะครับผมอยู่ประมาณ 3 นิ้วรวมกับตัว ซุ้มล้อที่ออกแบบมาในสไตล์ของรุ่นพี่อย่าง Raptor นั่นเองครับผมทำให้ body ด้านข้างเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ นะครับ เทียบกับรุ่นพี่อย่าง Raptor ได้เลยครับผมแล้วก็ แน่นอนว่าถ้ารถมีความกว้างนะครับผมเราก็ ใส่เป็นชุดล้อนะครับผมเป็นล้อขอบ 20 นะครับ Offset Off ลึก 44 นะครับผมรวมไปถึงการใส่ยางขอบ 20 นะครับเป็นยางมัชเลนดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยครับผมเมื่อดอกใหญ่แล้วนะครับขาดไม่ได้คือการยกสูงครับเสริมปีกนกครับผมแล้วก็เสริมเหล็กกันโคลงเพื่อให้รถไม่เสียการทรงตัวหรือไม่เสียการควบคุมรถนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าชุดหน้านะครับผมนี่เป็นเพียงแค่ชุดหน้านะครับแต่งได้โหดขนาดนี้เดี๋ยวเราพาไปดูด้านท้ายกันที่เป็นไฮไลท์ของเรานั่นคือดวงไฟท้ายนั่นเองครับ สำหรับมิติด้านข้างนะครับผมที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นขนาดล้อ 20 นั่นเองนะครับผมตกแต่งด้วยลวดลายสติกเกอร์เบาๆนะครับผมเป็นสีเทาตัดกับสีดำนะครับผมเพราะว่าคันนี้เน้นเป็นสีดำเนาะแล้วก็รวมไปถึงด้านข้างครับที่ ตกแต่งมาในสไตล์ออฟโรดนั่นคือการติดตั้ง roll bar ตัวนี้เป็น roll bar เหล็กของ Outlander ครับผมพร้อมตะแกรงนะครับผมขนสัมภาระสำหรับออกทริปนะครับผมหรือว่าวิ่งงานต่างๆนะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงแน่นอนครับรวมไปถึงโป่งด้านหลังครับผมเราก็ตีโป่งออกมาเช่นกันนะครับแต่จะน้อยกว่าด้านหน้าประมาณ 1 นิ้วนะครับผม และที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือตัวไฟนั่นเองตัวนี้เป็นคันแรกนะครับผมที่เรารีวิวชุดไฟนะครับเป็นไฟ LED ทรงสี่เหลี่ยมทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวที่เป็นลักษณะของการ เป็นไฟวิ่งนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงชุดเบ้า นะครับผมครอบไฟต่างๆนะครับออกแบบมาเป็นสีดำเนาะแล้วก็รวมไปถึงไฟใช้งานไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยนะครับผมเราก็ยังใส่ให้มาครบในชุดเดียวเลยนะครับ รวมไปถึงชุด ครอบฝาท้ายกระบะนะครับตัดสีดำด้านนะครับผมตัวรถเป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านแล้วก็ตัวฟอนต์เป็นสีดำเงานะครับให้รถดูมีความสปอร์ตแล้วก็มีมิติ ของด้านท้ายเพิ่มยิ่งขึ้นครับมาพร้อมกับ กันชนท้ายครับตัวนี้เป็นของ King นะครับผมออกแบบมาให้ครอบกับตัว wide body นะครับผมจะเข้ารูปเข้าทรงกันพอดีนะครับ ตกแต่งด้วยไฟส่องท้ายนะครับกรณีถอยนะครับผมจะมีไฟ LED ที่เป็นแสงสปอตไลท์นะครับผมตัวนี้จะสว่างมากๆนะครับตกแต่งมากับไฟ2ป้ายทะเบียนนะครับผม2จุดแล้วก็มีห่วงลากจูนตรงนี้ให้ด้วยนะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนครับรวมไปถึงเซ็นเซอร์ เดิมนะครับผมก็สามารถ ใส่เข้ากับ body ของตัวกันชนท้ายได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแต่งออกมาแล้ว ใหญ่สูงนะครับผมตัวเซลล์เนี่ยจะสูง 180 นะครับเมื่อเทียบแล้วเนี่ยก็คือจะประมาณเมตร 9ได้ครับผมเมตร 9เฉลี่ยถึง2เมตรนะครับผมถ้ารวมกับตัว roll bar ด้านหลังตรงนี้ภายในก็เช่นเคยครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมสำหรับภายในนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยผ่อนแรงแบบ e-pass นะครับผมเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมพร้อมกับหน้าจอนะครับผมซิงค์3นั่นเองครับรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติครับสามารถตั้งออโต้ไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้ตรงนี้รวมไปถึงเบาะหนังที่มาจากโรงงานนะครับ เดินด้ายสีเทาเป็นหนังสังเคราะห์แท้นะครับผม นอกจาก มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติแล้วนะครับยังมีระบบ Cruise Control ครับที่สามารถควบคุมการขับขี่อัจฉริยะผ่านพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยครับผม นอกจากนี้นะครับของรุ่น XLT นะครับผมยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยอย่างเช่นระบบเบรก ABS ครับระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบ ROM ป้องกันรถพลิกคว่ำแล้วก็ระบบ ESP ช่วยทรงตัวแล้วก็ควบคุมรถให้ มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมรวมไปถึงระบบ Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองครับและไฮไลท์ของรุ่นนี้นะครับผมมีระบบ HLA นั่นก็คือการช่วยออกตัวขณะจอดอยู่บนทางลาดชันนั่นเองโดยการทำงานนะครับผมจะ ช่วยให้เราเบรกนะครับ3วินาทีกรณีที่เรายก เท้าออกจากเบรกเพื่อไปเหยียบคันเร่งนะครับป้องกันรถไหลนั่นเองครับผมต้องบอกเลยว่าจัดเต็มในเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัยมาให้เต็มรูปแบบเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีแผนใช้รถนะครับผมแล้วก็ชอบการแต่งสไตล์นี้แล้วก็มี Ford Ranger นะครับผมอยู่ในใจนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับผมสามารถแคปรูปนะครับผมแนวการแต่งต่างๆนะครับส่วนไหนชอบส่วนไหนไม่ชอบสามารถแคปมาคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับหรือสามารถโทรมาที่เบอร์ 0842391429 ได้เลยครับผมยินดีให้บริการ และให้คำปรึกษานะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นเงินดาวน์การจัดไฟแนนซ์นะครับผมเรามีบริการไฟแนนซ์ถึงที่นะครับผมทั่วประเทศนะครับผมรวมไปถึงการจัดส่งมอบรถนะครับกรณีที่ลูกค้า เป็นมือใหม่นะครับผมขับระยะทางไกลๆอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับตรงนี้เราก็มีบริการส่งมอบรถถึงที่ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจริงๆนะครับผมยกหูโทรมาได้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำทุกรูปแบบนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องน้อยณัฐวัฒน์ไว้ด้วยนะครับผมเราก็จะนำเสนอคลิปรีวิวชุดแต่งรถยนต์ Ford แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของทางช่องเราด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่รับชมมาถึงตอนนี้เนาะแล้วก็ ฝากติดตามคลิปหน้าไว้ด้วยครับว่าเราจะมีรถอะไรมาให้ลูกค้าได้ชมกันเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ